ไม่ได้มีเฉพาะเงินงบประมาณอย่างเดียวเงินนอก
อ่าคุณมานิตครับพอสมควรแล้วนะครับพอสมควรแล้วครับ
ไม่ท่านประธานยังไม่จบละ
งั้นขอเป็นประเด็นที่ถามผมนะครับ
ทีนี้ท่านประธานเนี่ยให้ผมพูดสิครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เกเรกับท่านประธาน พูดด้วยความนอบน้อม พูดด้วยความให้เกียรติ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ไม่ต้องประท้วงหรอกครับเพราะว่า
อย่าประท้วงเลยไม่มีประโยชน์หรอกน้องเอาความจริงมาพูดนั่งเถอะไอ้หนู
ครับ
นั่งเถอะนั่งเถอะ
เอ่อ ขออนุญาตท่านครูมานิตครับผมขอประท้วงท่านประธานขอให้ควบคุมการประชุมครับ
เฮ้ย
ตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ
ครับครับ ครับผมต้องดำเนินการประชุมผมไม่ได้เบรกครูมานิตนะครับ
ทีนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับแค่แค่ให้กระชับเวลาเท่านั้นเองครับ
ผมเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่เคยก้าวล่วงท่านประธานเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เที่ยว
ครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกล อยู่ด้านนอกต้องรีบมา เพราะเมื่อกี้ท่านประธานนะครับตั้งแต่ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับคุณครูมานิตสังพุ่ม ได้ขึ้น อภิปรายและก็ตอบโต้ท่านประธาน เรื่องนี้นะครับจะตอบโต้อย่างไรนะครับเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อมีผู้ประท้วง สิ่งที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยก่อนเลยคือต้องให้เขาได้ประท้วง และเมื่อประท้วงไปแล้วต้องวินิจฉัย ซึ่งท่านประธานไม่ได้วินิจฉัยนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ครูมานิตสังพุ่มเมื่อกี้ท่านพูดถึงสสหลายสมัย ท่านใช้คำว่าไอ้หนูกับเพื่อนสสในห้องประชุมนี้ได้ยังไง ผมพูดจริงๆนะ ผมเนี่ยให้ความเคารพนะครับผมรู้จักกับครูมานิตมานาน แต่การมาใช้คำว่าไอ้หนูแบบนี้เนี่ยมันเป็นการไม่เคารพกันสสจะหนึ่งสมัยจะห้าสมัยจะสิบสมัยเราเท่ากันฮะ ท่านจะมาใช้คำพูดหยาบคายแบบนี้เพื่อด้อยค่าในเรื่องของคุณวุฒิทำแบบนี้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยและต้องบอกให้ครูมานิตถอน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมรอคอยและอยากเห็น ส่วนท่านประธานจะชี้แจงผมเข้าใจครับข้อกล่าวหาที่ท่านประธานถูกอภิปรายรุนแรงเข้าใจและท่านประธานควรมีสิทธิ์อธิบาย แต่การปล่อยให้เพื่อนสมาชิกใช้คำพูดแบบนี้เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้และไม่เคารพกัน ถ้าท่านจะทำหน้าที่กันแบบนี้เนี่ยมันเกินไปแล้ว
ท่านรังสิมันต์ครับต้องพูดกับผมนะครับแล้วก็คิดว่าประเด็นไงครับ